มาลีโชว์ Finn
โอ้ยว่ายน้ำปั๊ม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 อ่ะสิว่ายน้ำสิลูกทำดิ
เชียรี่เหรอเชียรี่เหรอ เชียรี่อะไร
ปั๊ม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  นี่ทำดิทำดิ เออเดี๋ยว รีบมานี่แล้ว
เดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งพอให้มันพักบ้าง ทำไมลูกอยากลงมั้งเหรอ ลูกอยากลงมั้งเหรอ
มาแม่อุ้มแม่อุ้มมา
แม่อุ้มดูไว้แม่อุ้มดู
มามาแม่อุ้มลูกมา นี่คะพี่ Harry นะคะ
นี่ไงตัวนี้แหละที่เคยเล่นกับมัน
ไม่ใช่
ได้ เฮ้ย
เก่งจังเลย
ตบมือให้เลยตบมือให้เลย
เก่งจังเลยตบมือดิ
ตบมือให้เลยป่ะ
ไม่ได้สะบัดของน้ำไง นะ ใช่ป่ะลูก Harry สะบัดน้ำจุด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 เลยนะ อ่ะ Finn Finn ลงไม่ได้ลูก มันต้องไปลงสระเด็กลงไม่สระหมา
โอ้ น้ำใสมากเลย
Harry สะบัดน้ำไหม ไม่บายกล้องด้วย อ่ะลงเดินลง
เดินดิ เดินไปหาลี่ดิดูดิ ดูลี่สิ ดูลี่สิ ดูลี่คุยกับเพื่อนหน่อยไหมลี่คุยกับเพื่อนหน่อย
Harry ได้เพื่อนใหม่แล้วลูก
อ่าเรานี่ไม่เล่นไม่ได้